การเป็นสายฟรีก็มีข้อดีอยู่เยอะ แต่การเป็นสายฟรีในเกม Free Fire ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยมีกิจกรรมแจกของเยอะแยะเต็มไปหมด มาแบบไม่หยุดหย่อน เพิ่งหมดกิจกรรมตรุษจีนไป ก็มีกิจกรรมวาเลนไทน์มาต่อเลย เห็นแบบนี้ชักจะอิจฉาสายฟรีเลยเนาะแต่การเป็นสายฟรีมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นการบอกความในใจ ความจริง ระหว่างมุมมองของผู้เล่นที่เขาเป็นสายฟรีกับสายเติม ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาเนี่ย ไปดูกิจกรรมเสียเงินกันก่อน กิจกรรม top up เพียงเติมครบ 299 เพชร รับไปเลย skin รถสปอร์ตนะคะของแมคคาเรนกิจกรรมถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็น skin รถที่เพิ่ม stack ด้วยนะคะ ความเร็วบวก 1 การควบคุมบวก 1 ไปลดความทนทานแทน สีสันนี่ฉูดฉาดมากมีไฟท้ายด้วย คนไหนเติมไม่ทันไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวเขาก็เอากลับมาขาย แฟชั่นตรุษจีน อาตีพยัคฆ์เมคา กิจกรรมถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของกล่องสุ่มโทเค็นกล่องละ 25 เพชรนะคะ ทรงผมนี่คือแบบสีแบบเขียวมิ้นท์มากๆค่ะ แล้วก็ชุดสีแดงสวยนะคะ เราสามารถเก็บสะสมโทเค็นมาแลกรับของรางวัลได้ ซึ่งพี่มีหมดแล้วค่ะ พี่ต้องเอาชุดสีแดงอันนี้ให้ได้ ไม่ออกเลยค่ะ โอ้โห ได้ชุดมาแล้ว ได้กางเกงมาแล้ว ได้ทรงผมมาแล้ว ขาด 2 อันแต่โทเค็นถึง 100 พอดีค่ะ จำใจต้องแลก ใช้ไปทั้งหมด 1,425 เพชรหรือประมาณ 500 บาท ท่าทางใหม่สเต็ปเท้าไฟกับแฟชั่นอัศวินฟีนิกซ์นะคะ กิจกรรมถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ อยู่ในรูปแบบของ 8 ทีการันตีอีกแล้ว เอาล่ะไปทำการสุ่มกันเลยนะคะเฮ้ยได้ท่าทางก่อนค่ะ แล้วยังไงอันสุดท้ายขอชุด ได้ปลาเปล่ามานะคะ และหมุนหมดตู้ใช้ไปทั้งหมด 2,352 เพชรหรือประมาณ 800 บาท แล้วก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายนะคะ กับหอคอยเกียรติภูมินักรบ กิจกรรมถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของ tower อันนี้อีกแล้วนะคะ ง่ายๆก็คือต้องเก็บสะสมโทเค็นสีเหลืองเนี่ยให้ครบทั้ง 5 อันถึงจะได้หมัดหิมะไปนะคะ ซึ่งพี่มินมีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นพี่มินจะเอาให้ถึง 4 ก้อนก็พอ นี่คือแบบตัดออกมาเฉพาะตอนที่ได้นะคะ และของรางวัลในขั้นที่ 4 ก็คือไอวอลนะคะ สีสันเนี่ยสวยมากของจริงอะ่ะ ใช้ไปทั้งหมด 1,200 เพชรหรือประมาณ 400 บาท มุมมองของสายเติม การเป็นสายฟรีนั้นต้องมีความอดทนสูงมาก จิตใจจะต้องไม่หวั่นไหวกับของใหม่ๆที่ถูกอัปเดตเข้ามา แต่ดีจังเลยนะ เดี๋ยวนี้เกม Free Fire ก็แจกของให้สายฟรีตั้งเยอะแยะ ของที่สายเติมเคยเสียเงินซื้อ ก็เอามาแจกให้กับสายฟรี ถึงแม้เมื่อก่อนสายฟรีอาจจะมีของแจกน้อย เนื่องจากไอเทมในเกมยังมีไม่ค่อยมาก ผู้เล่นบางส่วนก็เลยถอดใจเลิกเล่น แล้วก็มาต่อว่าเกมต้องเติมเท่านั้นถึงจะเล่นได้ ไม่จริงอะ ปัจจุบันยังมีผู้เล่นที่เป็นสายฟรีอยู่มาก พักหลังก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนจนต้องบอกว่าเมื่อไหร่กิจกรรมจะหมดตามเล่นไม่ทันแล้ว สายฟรีอ่ะน่าอิจฉาจะตายไป ข้อดีก็มีเยอะแยะ มีการแจกตัวละครฟรี คู่หูสัตว์เลี้ยงฟรี แถมบางครั้งยังสามารถเลือกได้เลยว่าจะแลกรับตัวละครหรือสัตว์เลี้ยงอะไร เปอร์เซ็นต์ที่ได้ลดของสายฟรีก็เยอะกว่า ID ของพี่มินลดได้แค่ 40% แต่ดู ID ไก่ของพี่สิ 100 ไปเลยจ้า แถมเวลาสุ่มของก็ออกเป็นอันแรกๆ ในขณะที่สายเติมต้องเหมาตู้อย่างเดียว ล่าสุดกับกิจกรรมซองควง สายเติมหมดไป 5,000 กว่าเพชร พี่มินหมุนไป 12,000 เพชร ออกแค่ skin เดียว ขณะที่คนที่ไม่ค่อยได้เติม หมุนแค่ 500 เพชร ยังได้ปืนเลย ส่วนคนที่เป็นสายฟรีแบบ 100% พักหลังเกมก็มีแจก skin ปืนดีๆ มีทั้งปืนใกล้ปืนไกล ที่ค่าสถานะบางกระบอกนั้นดีเสียกว่าแบบเติมเสียอีก โดยเฉพาะ skin ซองยาวที่เป็นสายเติมนั้น มีแต่ ลดความเร็ว reload ลดความเร็ว reload ต่อให้เป็นปืน up level ที่ต้องเสียเงินกว่า 10,000 เพชร ก็ยังมีข้อเสียใหญ่ รีทีต้องวิ่งรอบบ้าน และเชื่อว่าต้องมีสายเติมที่ต้องมาตายเพราะซองมังกร reload ช้าถึง 3 วินาที
รีโหลดช้า เลยใช้ปืนไกลชาร์จ
พี่จึงเปลี่ยนมาใช้ skin แจกฟรี Biofrost ที่ไปทำให้ reload ไวขึ้น แล้วแบบนี้อ่ะจะพูดอีกไหมว่ามันเป็นเกม Pay to Win แถมคนที่เป็นสายเติมบางครั้งยังโดนพวกปากดีมาต่อว่า มีปัญญาเติมแต่เล่นกาก
แล้วทำไมเบอร์สองถึงไม่ ยิงอะไรเลยอ่ะ ให้แต่เบอร์หนึ่งยิงอ่ะ
ยิงไม่เก่ง
ยิงไม่เก่งแล้วมาเล่นทำไมอะ
เล่นอะทำไมอะ
ก็ไม่อยากเล่นด้วยไม่อยากสุ่มมาเจออะ
เฮ้ยถ้าหากสุ่มทีมมาก็ต้องเข้าใจดีว่าเพื่อนอาจจะเล่นไม่เก่งไม่ใช่ไปด่าเพื่อน
ด่าเขาตรงไหน พูดกากพูดกากอะไรเนี่ย ไม่เป็น
Double kill.
ไม่ใช่พ่อใช่แม่ไม่ต้องมาสั่ง โคตรกาก
จ้ากากค่ะ
อยากจะบอกว่าเจ็บกว่าสายฟรีถูกด่าเยอะ คือพอเป็นตี้สุ่มแล้วมาเป็นแบบทีมก็ต้องยอมรับสภาพระดับหนึ่งว่าตี้สุ่มที่เจออาจจะไม่ใช่คนเก่งอะไรเพราะฉะนั้นคนที่เล่นเป็นก็ควรจะช่วยแบกทีมไม่ใช่พอเพื่อนเล่นไม่เก่งก็มาต่อว่าเพื่อนแบบนี้ไม่ถูกต้องค่ะ สุดท้ายเราก็วัดกันที่ฝีมือมากกว่าอยู่ดีถ้าจะบอกถึงรูปลักษณ์ภายนอก ชุดตู้โกโรยัลพักหลังก็สวยขึ้นแล้วทรงผมนี้คือแบบหล่อสุดๆแถมกิจกรรมที่รับชุดฟรีก็มีเยอะมากๆมีกิจกรรมแทบจะทุกเดือนโดยเฉพาะช่วง Booyah Day เนี่ยแจกเยอะสุดๆเสื้อผ้าของตัวละครหญิงเนี่ยที่เอามาแจกก็สวยพอๆกับชุดเติม GM อ่ะลำเอียงหรือเปล่าเนี่ยเอาใจแต่สายฟรีเป็นสายฟรีในเกม Free Fire อ่ะสบายสุดแล้ว ไม่จริงอ่ะ ลองมาดูมุมมองของสายฟรีดูบ้างไหม สายฟรีไม่ว่าจะทำอะไรก็จะจริงจังไปหมดไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่อยู่ในเกมหรือนอกเกมก็ตามถ้าหากอยากได้ของฟรีก็ต้อง เข้าร่วมทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นอิชิตันหรือโอวัลตินกว่าจะได้ของรางวัลก็คือเบาหวานขึ้นคอ ส่วนภารกิจในเกมก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆบางทีวันหนึ่งก็ยังทำไม่เสร็จบางภารกิจให้ลงไปเล่น1ชั่วโมง2ชั่วโมงจนถึง3ชั่วโมงชิ้นส่วนกว่าจะได้ก็แลกได้ทีละอัน บางกิจกรรมเนี่ยต้องไปทำส่วนผสมก่อนนะถึงจะแลกชุดรางวัลได้ และอย่างกิจกรรมล่าสุดให้เราไปตามหาโทเค็นสีม่วงซึ่งสามารถหาได้ตามแมปไม่ก็หลังจบเกมและด้วยความกระหายของเหล่าสายฟรีนั้นจึงทำให้พื้นที่พวกนี้แรกว่าที่ไหนๆ โอ้โหคนจะเยอะเกินไปแล้วเฮ้ยนั่นไงเป้าหมายของเรา ฉันจะต้องคว้ามันให้ได้เฮ้ยได้แล้ว โอ้โหดันไปแย่งของของเขา คือรู้แหละว่าอยากให้ผู้เล่นเล่นเกมทุกวันแต่ก็คือช่วยทำภารกิจให้มันง่ายๆหน่อยได้ไหมนี่คือแบบมาฟาร์มนอกวงกันเลยทีเดียว ต้องแบ่งโทเค็นให้พี่ฟิวก่อนแหละเห็นยังเนี่ยมาตรงนี้มาตรงนี้เร็วเร็วเร็ววงกินแล้ววงกินแล้วเพื่อให้การเล่นแต่ละตาได้โทเค็นมากที่สุด จนต้องยอมออกหมอกกลายเป็นสายไต่แรงนอกวงกันเลยทีเดียว เอ้ยจะทันไหมเนี่ย โอ้ เพื่อให้เราได้โทเค็น มาเล่นมินิเกมอีกทีหนึ่ง นี่ยังเป็นเกม Free Fire อยู่ไหมอะ เพื่อสะสมดาวให้ครบ 120 ดาว และแต่ละด่านนั้นได้เพียงแค่ 3 ดาว เป็นการเล่นที่ต้อง อุทิศตนและเสียสละเวลาเป็นอย่างมาก แล้วด่านคือจะเยอะไปไหนเนี่ย อันนี้พี่เชื่อว่าเป็นกิจกรรมที่จะต้องใช้เวลาทำมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ไม่มั่นใจว่าน้องๆอ่ะจะสามารถเคลียร์ได้หมดหรือเปล่านะคะ เพราะอย่างที่เรารู้กันคือด่านที่ 6-3 เนี่ยเป็นด่านที่ยากที่สุดแล้วค่ะ พี่มินอ่ะใช้เวลาเล่นนะคะ เกือบ10กว่าตาเสียโทเค็นไปเยอะมาก ไม่เพชรหมดเนี่ยบล็อกก็ยังไม่หมดนะคะ แต่จนแล้วจนรอดค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ขอบตาดำอยู่ที่นั่น พี่มินสามารถเคลียร์ด่านนี้ได้แล้วค่ะ และสะสมดาวได้ครบ 120 ดาว จนสามารถแลกชุดผู้หญิงตัวนี้ได้ คือพี่ไม่ชอบมินิเกมที่มันใช้เวลาทำนานขนาดนี้ค่ะ ช่วงนี้ผู้ติดตามกำลังสอบกันเยอะด้วย จะเอาเวลาที่ไหนมาทำ เดี๋ยวก็ต้องมาเก็บให้ ID พี่ฟิลอีกอะเนี่ย และสิ่งที่พี่คับแค้นใจมากที่สุดก็คือ กิจกรรมของพี่ติ๊กค่ะ ลงเล่นโหมด 4v4 20 เกม โดดร่ม 20 เกม จัดไปค่ะ โอ้โห เดี๋ยวสายฟรีจะเยอะไปไหนเนี่ย ขอก่อนได้ไหม ขอยิงถังแดง เฮ้ย มีคนลงไปข้างล่างแล้ว ยิงเลยเพื่อน มาอีกตา มีปืนข้างหน้าพอดี โอเค จะตายด้วยกันใช่ไหม มา ต้องเล่นให้ทันเที่ยงคืนเท่านั้น เพื่อนช่วยยิงหน่อย ยิง ยิง โอ้โห เชื่อแล้วว่าสายฟรีนี่มีเยอะจริงๆ คนนี้เลือกที่จะตายโดยการกระโดดตึกนะคะสำหรับคนที่หาถังแดงไม่ทันจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยวโกดังข้างหน้าเขายิงถังแดงไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนดีเลย ยิงเราหน่อย ยิง แบบนั้นแหละ โอเค จะทันไหม จะทันไหม อีก6ตาค่ะ เอาลุ้น ไปลงสี โอ้โห เดือดเป็นพิเศษเลย จังหวะนี้ เพื่อของฟรี เราต้องทำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อีก5ตาค่ะทุกคน โอ้โห ลงไฟฟ้ายังเดือด มาออะไรกันตรงนี้ ต้องใช้ปืนยิงเท่านั้นนะคะ ถังแดงถึงแตก ดีมากเพื่อน มา ไม่มีปืนอีกแล้ว โอเค เอาละยังไง โอ้โห เหลืออีก2ตาค่ะทุกคน เวลามียังจำกัด โอ้ มีคนลงกันเต็มเลย เอาละ โดดมั่ง เหลือตาสุดท้ายแล้วค่ะ อีก1นาที40วิเท่านั้น เอ้ย เร็วๆหน่อยได้ไหมลุงงี้น่าจะเอานกมา ถังแดงต้องเป็นของฉัน หยุดนะนางชะนี ขอก่อน ขอก่อน โอ้โห เขายิงถังแดงไปแล้วค่ะ มีคนมาลงเต็มเลย อ่ะ ชกก็ได้ ยิงก็ได้ ช่วยหน่อยสิเพื่อน โอเค โอเค โอ้ ขอบคุณมากเลยเพื่อน เย้ ได้ไหม ทันไหม ทันไหม กดออก กดออก กิจกรรมพี่ติ๊กหมดแล้ว <laughs> กลายเป็นว่า ID ของพี่มินนะคะ ขาดเสื้อของพี่ฟิวขาดทั้งหัวขาดทั้งเสื้อเลยค่ะ GM ต้องเข้าใจหน่อยบางคนเขาไม่มีเวลาเล่น โดยสรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมก็ย่อมมีข้อดีข้อเสีย สายเติมก็ใช้เงินซื้อเวลาไม่ต้องไปทำภารกิจ ส่วนสายฟรีจะต้องมีความอดทนและความพยายามมากกว่าสายเติม แต่มันก็คุ้มสำหรับการได้ชุดเสื้อผ้าสวยๆ ตัวละครดีๆ skin ปืนเจ๋งๆ มาใช้ให้เทียบเท่ากับสายเติม ดีกว่าบางคนที่เป็นสายฟรี พอสู้สายเติมไม่ได้ แล้วไปโหลดโปรมาใช้ แบบนี้เป็นสายฟรีที่ไม่น่ารักเลย อย่าลืมกดรายงานกันด้วยล่ะ คนอื่นเขาตั้ง ice wall กันหมด แต่คนนี้ยิงโดน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่